สวัสดีครับ คลิปเลาะดูนะครับสำหรับคลิปนี้มาหาเลาะดูแถวย่านบางลำพูสนามหลวงท่าพระจันทร์มหาราชวังสราญรมย์ไปสิ้นสุด แถวแถวกระทรวงกลาโหมนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็จะเริ่มสตาร์ทตรงบางลำพูเลยนะครับตรงนี้ก็เขาเรียกย่านบางลำพูนะครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งหรือว่า แหล่งนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะ เยอะหนาหูหนาตากันตลอดเลยนะครับทุกไม่ว่าจะช่วงกลางวันหรือว่ากลางกลางคืน ตรงนี้จะจะมี ตามตรอกซอกซอยต่างๆก็จะเป็น เป็นสไตล์ห้องเช่าหรือว่า เป็นเขาเรียกว่าเกสต์เฮาส์นะครับที่ราคาไม่แพง แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่ ไม่ต้องการใช้เงินเยอะๆในการ พักอาศัยก็มาอยู่ในย่านนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นย่านศูนย์การค้าเก่าแก่ของกรุงเทพนะครับแล้วก็ยังมีชื่อเสียงมาตลอดเลยนะครับโดยเฉพาะถนนข้าวสาร หรือว่าตรอกข้าวสารนะแถวๆวังลำพูนี่แหละนะครับทุกวันนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวต่างประเทศกัน เลยทีเดียวนะครับตรงนั้นก็หลังจากผ่าน บางลำพูนะครับแล้วก็ขับรถเลาะมาเรื่อยๆนะครับเลาะมาดูตรงนี้ก็จะเข้ามาอยู่ใน โซนแถวๆสนามหลวงนะครับตรงนี้ก็จะต้องลอดสะพานพระปิ่นเกล้านะครับตรงนี้จะมีสะพานพระปิ่นเกล้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งธนบุรีหรือว่าไป ย่านฝั่งธนนะครับตรงนั้นก็ เลี้ยวตรงนี้เลยนะครับก็คือเลี้ยว ซ้ายใต้สะพาน พระปิ่นเกล้านะครับส่วนทางด้านขวามือนี่ถ้าจะ ไปก็จะเป็นถนนพระอาทิตย์นะครับตรงนี้ก็จะทะลุสนามหลวงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลี้ยวตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับถ้าตรงไป ถึงจะเลี้ยว ทางด้าน ซ้ายมือก็เหมือนเดิมนะครับก็จะเจอสนามหลวงแล้วก็ เลี้ยวขวาอีกทีก็เป็นมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับตรงนี้แต่ถ้าเมื่อสักครู่ ก็เป็นเข้ามหาลัยธรรมศาสตร์เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถของนักท่องเที่ยวนะครับเป็นรถ บัสคันใหญ่ๆนะครับสองชั้น ชั้นเดียวสองชั้นก็ก็แล้วแต่เขาจะสะดวกนะครับตรงนี้ ก็ดูกัน ค่อนข้างที่จะหลาย คันนะครับหลายหนาหูหนาตานะครับ เนี่ยเต็มไปหมด นักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับหรือว่าต่างชาติเขาก็มา ในย่านนี้แหละนะครับก็คือสนามหลวงแล้วก็ ย่านเขาเรียกว่าย่านตรงนี้จะเป็นที่เป็นแลนด์มาร์คที่แบบ ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงและก็อมตะ เป็นที่รู้จักกันใน กว้างขวางนะครับในโลกของการท่องเที่ยวนะครับเมื่อสักครู่ก็เห็น ตรงนั้นเนี่ยเป็นศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ก็จะมีรถจอดเหมือนกันนะครับรถ นักท่องเที่ยวนะครับส่วนทางด้านขวามือก็สนามหลวงนะครับเต็มๆถ้าฝั่งซ้ายมือก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสนามหลวงเขามีที่จอดรถนะครับแต่แอดมินเองไม่ได้เข้าจอดนะครับขอเดินขอวิ่งรถนะครับเลาะเลาะดู นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้ตรงไปนี่ก็คือวังท่าพระหรือมศิลปากร แอดมินเลี้ยวขวานะครับมาถนนพระจันทร์ก็จะเป็น ฝั่งทางด้านขวามือนี้ก็คือ บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เนี่ยตรงนี้ถนนพระจันทร์ตรงนี้แต่ก่อนนี่เห็นมีพระเครื่อง เก่าแบบเยอะๆเขาก็มาตั้งแผงขายกันจนสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับถึงจนถึงตอนนี้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่เห็นมีแล้วฮะเงียบเงียบไป อันนี้ก็เลี้ยวเข้ามาตรงแถบๆตรงนี้ก็แถวแถวท่าพระจันทร์แหละตรงนี้นะครับ ก็ด้าน เป็นฝั่งที่แบบนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพลาดนะครับที่เข้ามาที่เข้ามาย่านนี้เขาก็จะต้องมาเดินดูนะครับความเจริญรุ่งเรืองสมัยก่อนๆยุคก่อนๆนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเขตวังเก่าอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็คือมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับในเรื่องฝั่งทางด้านซ้ายมือส่วนขวามือก็อ่าก็จะเป็นในแนวของอ่าท่าน้ำมหาท่าเรือมหาราชนะครับหรือว่าท่ามหาราช ก็จะเป็นบริเวณ พระราชวังนะครับด้านหน้าขวามือที่เราเห็นที่มีคนเดินนี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับเห็นมีธงริวเดินตามแถวเป็นขบวนอย่างนั้นก็คือขบวนนักท่องเที่ยวที่นำลูก เที่ยว ลูกกกลูกเที่ยวเนี่ยเขาเรียกว่าลูกอะไรก็ไม่แน่ใจแหละอย่างเงี้ยนะที่จะมาลูกๆทัวร์เนี่ยข้ามไปแล้วก็ข้ามดูดูข้ามมาฝั่ง อ่าฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงนี้ ก็ขวามือนะครับ อันนี้แล้วก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ฝนเหมือนว่าจะตกนะครับ แอดมินก็ทำคลิปแล้วก็พาเลาะดู ในย่านนี้แข่งกับฝนถ้าฝนตกก็คือจะต้องหลบ หาที่หลบฝนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ตกก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับแต่ข้อเสียก็คือ อ่ะมันไม่ค่อยสว่างสดใสนะครับตรงนี้เหมือนครึ้มๆ ก็นี่แหละ ฝนตกถึงจะหยุดถ้าฝนยังไม่ตกก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเลาะบนถนนตรงนี้เนี่ยก็คือฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงนี้ ก็ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นท่าเตียนนะครับแต่ว่าแอดมินจะเลี้ยวตรงแถวๆตรงนี้แหละนะครับถนน ท้ายวังหรือเปล่าหรือว่าถนนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ตรงนี้ก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับนะฮะ ดูสองฝั่งข้างทาง กำแพงเก่าแก่นะครับกำแพงวังเก่าแก่กำแพงวังกำแพงวัดเดี๋ยวนี้ทั้งเป็นทั้งวัด แล้วก็เป็นทั้งวังนะครับตรงนี้ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เนี่ย แต่ก่อนก็เคยมาเดินถ่ายรูปบ้างสมัยหนุ่มๆ แต่ตอนนี้อายุเยอะแล้วก็เดินไม่ไหวนะครับ ต้องขับรถ ก็มุ่งหน้าตรงนี้นะครับ ก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็เห็นตรงต้นไม้ร่มรื่น ทางด้านขวามือที่จะเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็คือนั่นแหละวังสราญรมย์ หลายๆคนก็เคยมาพักผ่อนนะครับ แต่ก่อนก็เป็นไอลานกิจกรรมส่วนที่เขาทำกิจกรรม ดนตรีบ้างเต้นรำบ้างลีลาศบ้างแต่ว่าหลังๆมาก็เป็นแค่สวนสาธารณะออกกำลังกายเช้าเย็นเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านซ้ายมือก็วัดพระแก้วนะครับ หลังจากผ่านวังสราญรมย์มาตรงนี้ก็จะเป็นในแนว ทางด้านขวามือนะครับ เป็นในแนวของกระทรวงกลาโหมนะครับ อันนี้ก็เป็นตึกเก่าสวยงามเลยทีเดียวนะฮะที่เห็นมีเสาธงชาติชูขึ้นนะฮะแล้วก็ตึกเหลืองๆนั่นนะคือ กระทรวงกลาโหมนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็วัดพระแก้วนะครับ ตรงนี้ ครับแอดมินก็เลาะมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ หลายนาที ก็จะอยู่ตรงนี้แหละสนามหลวง ซึ่งถ้าเป็นทางด้านซ้ายมือก็ ตรงที่เขาจะเข้าไปดูวัดพระแก้วนะครับ หรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วก็สนามหลวงด้านขวามือเป็นศาลและศาลหลักเมืองนะครับ คลิปเลาะดูบางย่านบางลำพูสนามหลวงท่าพระจันทร์มหาราช วังสราญรมย์มาสิ้นสุดที่กระทรวงกลาโหมขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้การติดตามได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ